การเสริมพลังคนพิการให้เป็นพลังในการสร้างชาติ เพื่อสร้างโอกาสความเท่าเทียมกันในสังคมนั้น เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่ทางรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ความสำคัญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุนิสาค่ะ ถามสุนิสาเรียนภาษามือจากที่ไหนคะ โรงเรียนโสตศึกษานครศรีธรรมราชค่ะทำไมสุนิสาถึงชอบที่ทำงานที่โรงแรมเนี่ย ทำไมคะ ที่โรงแรมเนี่ยเวลาแต่งตัวดูรู้สึกภูมิฐานดีค่ะ พนักงานใส่ชุดภูมิฐานสวยๆกันทุกคนเลยค่ะที่โรงแรมเนี่ยค่ะเข้ามาทำงานที่โรงแรมตอนเริ่มเนี่ยมีปัญหาอะไรคะ ปัญหาในการติดต่อสื่อสารนะคะกับหูดี จะมีความรู้สึกเขียนติดต่อสื่อสารกันยากลำบากนิดนึงนะคะ ตอนเข้ามาใหม่ๆนะคะเวลาซ่อมทำซิปกางเกงอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะ ทำไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้พัฒนาขึ้นแล้วยัง ตอนนี้ การซ่อมพัฒนาดีขึ้นแล้วค่ะ เขาพยายามที่จะทำงานเพื่อที่จะหาเงินส่งเงินให้พ่อแม่ทุกเดือนค่ะ อยากจะแนะนำเด็กๆหูหนวกยังไง เวลาเรียนทำยังไง เด็กๆตอนสมัยเขาเด็กๆเนี่ยนะเขาจะต้องเรียน เพื่อจะเอาประสบการณ์ตรงนี้เอาไปใช้ในการทำงานที่โรงแรม ไม่ว่าจะเป็นหูหนวกหูดีจะอยู่ร่วมกันได้สามารถติดต่อสื่อสารก็ได้อย่างเข้าใจค่ะ ความรู้สึกที่ทำงานที่เนี่ย มีความสุขไหม สังคมที่เนี่ยยอมรับคนหูหนวกเหมือนกับครอบครัวเดียวกันมีความสุขค่ะ
โรงแรมอนันตราสยามของเรานะคะ ให้ความเท่าเทียมกันในระหว่างพนักงานที่เป็นคนพิการและพนักงานปกตินะคะ เขาอยู่กับเราเนี่ยเรา treat เขาเหมือนกับเขาเป็นคนในครอบครัวของเรา ให้ความรู้สึกที่อบอุ่น เพื่อส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการค่ะ คุณสุนิสามีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ แต่ด้วยคุณสุนิสาเองเนี่ยมีพื้นฐานของทางด้านการตัดเย็บมาบ้าง เราจึงให้ดูแลในส่วนของชุดยูนิฟอร์มของพนักงานทั้งโรงแรม โรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพพร้อมที่จะรับคนพิการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในครอบครัว เราพร้อมที่จะพิจารณาหาตำแหน่งงานที่เหมาะสม เพื่อพัฒนาศักยภาพคุณภาพชีวิตของเขา เพื่อให้เขาเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองต่อไปค่ะ อยากให้ทุกคนปรับมุมมองที่เคยคิดลบว่าคนพิการนั้นเป็นภาระของสังคม แต่ให้คิดใหม่ว่าคนพิการเป็นคนที่มีศักยภาพ เพียงแต่มีข้อจำกัดบางอย่าง ซึ่งเราในฐานะคนปกติควรเป็นผู้สนับสนุน ให้คนพิการนั้นได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปในสังคมค่ะ
คนพิการที่ถือบัตรคนพิการจะได้รับสิทธิในการเดินทางสาธารณะ ผ่านค่าโดยสารอัตราพิเศษ ในการเดินทางโดยสิทธิบริการค่าโดยสารอัตราพิเศษ ในการเดินทางด้วยระบบต่างๆ ดังนี้ 1. รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ยกเว้นค่าโดยสารสำหรับคนพิการทุกประเภท รถไฟฟ้า BTS ยกเว้นค่าโดยสารสำหรับคนพิการทุกประเภท บริษัทขนส่งจำกัดบขส.ลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาสำหรับคนพิการทุกประเภท องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาสำหรับคนพิการทุกประเภท บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาสำหรับคนพิการทางการมองเห็น คนพิการทางการได้ยินและคนพิการทางร่างกาย เฉพาะเส้นทางการบินภายในประเทศ และลดหย่อนค่าโดยสาร25%สำหรับผู้ช่วยเหลือคนพิการ การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาสำหรับคนพิการทุกประเภท Airport Rail Link ยกเว้นค่าโดยสารสำหรับคนพิการทุกประเภท โดยคนพิการต้องแสดงสมุดหรือบัตรประจำตัวคนพิการต่อเจ้าหน้าที่ และต้องขอขอบคุณอาจารย์ล่ามภาษามือจากโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ สนับสนุนการผลิตโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์